สนุกนะครับ
นี่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการประกวดหนังกลางแปลงนะครับ
รู้สึกว่ากับข้าวบ้านนี่ทีมงานข้าวพัสก็พี่อู๊ดมาด้วยผมขออนุญาตไม่ให้คนข้างนอกเข้ามา
นี่ครับเป็นงาน
ทั่วนะครับทุกสถานประการเลยนะครับขอให้เป็นสมาชิกนะครับหรือว่าหน่วยหนังหรืออะไรหรือไม่ต้องกลัวว่าผมจะไปให้นะครับแค่มาแจ้งชื่อลงทะเบียน
ประกวดนะครับ หนังกลางแปลงนะครับ โอ้ นี่ชอวิรชัยนะครับชอลุ่งทิพย์
นะครับ มาได้เลย
นิรันดร์นะครับนิรันดร์
หรือ ที่ผมบอกไว้นะครับหัวหน้าเราทุกคนนะครับ
โอ้
จอจิ๋วด้วยนะครับจอจิ๋วข้าวมาทานอาหารมาทานเครื่องดื่มด้วย
ประกวดนะครับ
ใครเอา wristband VIP มาให้พี่จำหลัดด้วย อยู่ตรงไหนเนาะพี่จำหลัด นี่เดี๋ยวเอา wristband ให้ลุงจำหลัดดู
นี่ครับเป็น ประกวดนะครับ
นะครับ
แสงสีเสียงนะครับ
ตรงไหนที่ยังไม่มี wristband นะครับขอได้กับหัวหน้าทุกคนเลย
หนังกลางแปลงนะครับหนังกลางแปลง
ทีมงานละหมาดนะครับทีมงานละหมาดยังไม่มี wristband
โอ้ดูลำโพงแบบ
ให้พี่กำนันเอาไปแจกนะครับจะได้เข้ามาทานข้าวทานอะไรด้วยกัน นะผมได้ยินที่ผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับอร่อยได้แล้วครับ
สวยๆนะครับสวยๆเลย ดูครับ โอ้
wristband นะ โอเค นะครับ ที่หนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับดูแลพี่เปียกแล้วก็
นิรันดรนะครับนิรันดร
พี่ต่อยด้วย พี่วิทยาผมยังไม่เห็นพี่วิทยามากินข้าวเลย
นิรันดร์บันเจิด
นะครับอยู่ไหมอยู่นะโอเค
แล้วก็เป็นอำนวยชัยนะครับอ๋ออำนวยชัย
แล้วก็พี่บรรเจิดกับเจ๊ ยังไม่เห็นเลยมากินข้าวเลยพี่บรรเจิด
พระ
สิงห์บุรี นะครับแล้วก็พี่นายกที่นะครับเดินทางมาแล้วเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์วันนี้นะครับเดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวทานอะไรด้วยกันนะครับ เมื่อวานพี่นายกโทรมาบอกว่าน้องเองมีอะไรให้พี่ช่วยไหมผมบอกเลยครับมีครับอย่าให้ฝนตก
สุดยอดครับสุดยอด
พี่นายกบอกว่าหลับกูยังวิ่งน้ำผักกูอยู่เลยเองเลย ครับผม
นี่ครับ เยอะมากนะครับ
ฝากพี่นายกพี่ด้วยครับนายกอบตสำโรงอยู่ฝั่งนู้น
บันเจิด
พี่นายกครับพี่กำนันพี่แนะนำตัวกันนะครับ
สวยงามครับสวยงาม
ขอน้ำดอกมะพร้าวเย็นๆชื่นใจข้างในเต็นท์ติดแอร์สัก10 แก้วได้ไหมครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยไอ้หนุ่มคาราบาวเดินไปแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ระหว่างที่ รอให้ทางวัดทำวัดเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตจับรางวัลสนุกสนุกกันสัก10 รางวัลดีไหม ดีไหมครับ โอ้เงียบอย่างนี้เลย เอากลับบ้านดีกว่า
เยอะมากนะครับนี่งานประกวดหนังกลางแปลงนะครับ
ตัวเองไม่ได้เพราะว่าต้องคอยดูแลเพื่อนๆนะครับก็เลยคลุมผ้าไว้อย่างนี้แหละนะครับของจะได้ไม่ช้ำ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอศึกหนักนะครับ พรุ่งนี้ด้านข้างน่าจะเป็นจอพี่แอดนะครับรัตนชัย นะครับสมาชิกนะทุกท่านนะครับเดินมาไปทางร้านนะครับแล้วก็ เข้ามาทานอาหารกันนะครับเพื่อนๆผม
MC นะครับ MC
พี่โต ทานไปด้วยนะครับแล้วก็
นี่ครับมีเครื่องเสียงนะ
ทานลูกรางวัลไปด้วย ถ้า
ชอวิรชัยนะครับชอวิรชัย
นะครับ ใคร
อันนี้เป็นการแข่งแบบไหนครับ
ยกยอดไปให้เจ๊ที่หนึ่งอย่างเดียว
นี่ยิ้มครับ
ไปหนึ่ง
ก็เป็นการประกวดนะครับ แข่งขันนะครับหนังกลางแปลงนะครับหนังกลางแปลงนะครับ
ชายสามดิจิตอลนะครับอยู่ไหมชายสามดิจิตอล
นี่ครับ
อยู่ไหมครับ ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าแล้วเว้ยอย่างน้อยๆก็ได้ทิชชู่แล้ววะ
ตัวนี้ครับ บันเจิดนะครับโอ้โห บรรยากาศนะครับเยอะมากนะครับหนังกลางแปลง
อะไร สายซับภาพยนตร์อยู่ไหมครับสายซับอ้าวพี่หน่อยบอกกูไม่ต้องกินแล้วข้าวเพิ่มมาเอากล่องทิชชู่ก่อน อะไร พี่ทนายนะครับพี่ทนายตุ๊กตาทองภาพยนตร์ครับ ครับเดี๋ยวท่านที่ผมเรียกชื่อแล้วมารวมอยู่ในเต็นท์นี้ก่อนครับเดี๋ยวให้จับรางวัลเอง เข้าร่มก่อนเข้ามาในนี้นะครับ ศรีปทุมภาพยนตร์ครับอยู่ไหม ศรีปทุมช่างดำน่าจะเป็นช่างดำดอนปูน
นี่ครับหรือไทยวอเทคนะครับ
อยู่ไหมครับสรายุทธอยู่ไหมฮะอยู่ไหม อยู่พี่เด่นเอาป้ายก่อนได้ไหม เดี๋ยวคือผ้าจอเนี่ยมันได้รางวัลมาทั้งหมด6ผืนแต่ว่าเขาตัดมาให้แค่4ยังเหลืออีก2มันมาไม่ทัน เราอยู่ด้วยกันเดี๋ยวผมเอาให้แต่ว่าพี่เอาป้ายไปก่อนแต่ว่าท่านนี้อยู่ไกล
ครับหนังกลางแปลงนี่มีเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ก็ประกวดนะครับ
เขาสละสิทธิ์
หนังกลางแปลงนะครับ
อ๋อเอา โอเค
เดี๋ยวผมจะพาเดินไปทั่วๆนะครับทั่วๆนี
เดี๋ยวเอาจอให้ สองผืน่ แล้วก็มีใครได้อะไรมีใครเอ็กวีมั้ง
นิรันดร์นะครับนิรันดร์ นี่ก็จะเป็นชอลุ่งทิพย์ MC Pro นะครับ MC Pro นี่ชอลุ่งทิพย์ MC Pro นะครับ ทีมงานชอวิรชัยนะครับชอวิรชัยชอวิรชัย
ได้ยืนจะได้สองมือก็คือแก้วเย็นหนึ่งรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
อันนี้
แล้วก็
พีรพลนะครับพีรพลดำเนินสะดวกพีรพลดำเนินสะดวกนะครับ
แก้วไปคุณก็จะชอบดู
ทีมงาน
สวยนะ
ทีมงานนะครับทีมงาน
แต่พอมันมี background ข้างหลัง
นี่พีรพลนะครับพีรพล
ก็บอกหนูนะตับไปเลยเดี๋ยวผมวิ่งมานะไม่ตับ ไม่ตับตับ
ก็ ตรงนี้ก็ทีมงาน พีรพล ดำเนินสะดวกนะครับ นี่ก็จะเป็น เรือทองอินเตอร์เรือทองอินเตอร์นะครับ เนี่ยสำหรับทีมงานนะครับ
ไม่ใช่ของเรานะ แล้วเราก็ยืนมอง
ดูเซตชุดเครื่องเสียงนะครับชุดนี้นะครับ นี่สันนี่ พีรพลนะครับพีรพล โรนซาว จะเป็น เรือทองอินเตอร์นะครับเรือทองอินเตอร์
ปีแล้วก็คุณนิด
ทีมงานนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ไปกันต่อที่ อมรนะครับอมร อมรออดิโอ อมรออดิโอนะครับ
ต่อกัน
เซตไฟครับเซตไฟอมรนะครับอมร
คุณมากนะครับ แล้ว นี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอาต่อเลยไหมเพราะว่าเดี๋ยวเวลาช่วงโชว์มันจะได้ยาวไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราโชว์
สีกาญจนาดิจิทัล
กลับมาต่ออีก10 รางวัลพี่โตไม่ต้องไปไหนครับลุยกันต่อ
โอ้
กลับมาช่วยอีก10 รางวัลลูก ลูกม่วงพ่อผมเลย
ดูชุดนี้ครับชุดใหญ่ไฟกระพริบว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 ิบ
เดี๋ยวเวลา6 โมงตรงนะครับ เวลา6 โมงตรงนะครับเราก็จะเริ่มอยู่ในช่วงที่2โพยอยู่ไหนไม่รู้
นี่ ต่อไปครับท่าพระนะครับท่าพระ ภาพยนตร์นะครับว้าว ท่าพระภาพยนตร์ ท่าพระภาพยนตร์ ไปต่อไปต่อ อำนวยชัยอำนวยชัยนะครับ นี่ก็ อำนวยชัยภาพยนตร์นะครับ เซตนี้ก็ วิบวับวิบวับนี่ครับเครื่องเสียงนะครับ ต่อด้วยสายสัมพันธ์ นี่ก็เป็นสายสัมพันธ์นะครับ
เสียต้นครับขอไมค์อีกตัวได้ป่ะครับ
สายสัมพันธ์
ใค รมาช่วยหน่อย
นี่ชุดเครื่องเสียงครับ
พี่โตเลยแหละพี่โตประกาศเลย
สายสัมพันธ์ ต่อไปสมจิตนะครับสมจิต โอ้ ยอด นี่ครับสมจิตนะครับ สมจิตสมจิต ไป อเนกมงคลอเนกมงคล
ครับ เรียนเชิญ หมายเลข 39 นะครับ ตัวแทนของ เออินเตอร์ครับ
อเนกมงคล
เออินเตอร์นะ
อเนกมงคล
อยู่ไหมครับเออินเตอร์ อยู่ไหมครับ เดินมาแล้วนะครับตัวแทนนะ
ฤทัยวอเทค
ไอ้ตัวแทนได้คุ้นๆไว้นี่
บูธฤทัยวอเทค
คุ้นมากเลยเนี่ย เหมือนคนข้างบ้านเนี่ย
ฤทัยวอเทค
ครับ
อืม
เก๋อินเตอร์มาแล้ว เก๋อินเตอร์ เก๋อินเตอร์เมื่อกี้นี้อยู่ที่เจ๊ป่ะ
ฤทัย วอเทค
ไหนไหนอยู่ไหนเมื่อกี้
แล้วก็
เก๋อินเตอร์39อยู่ไหน
NPN Audio
สวัสดีครับไม่ใช่อันเนี้ยเราต้องถือไว้แล้วเราเรียกคนเข้ามาอันเนี้ยพี่ต้องเก็บเอาไว้
NPN Audio
นี่ไงมาแล้วนี่ครับ
Audio
เนี่ยตัวแทน
อ๋อโอเคโอเค
นี่ครับ นี่ครับมาแล้ว
นี่วันเจิด
16รัตนชัยมา
วอเทค
16ครับรัตนชัยครับ
เอาวนอีกรอบ
นี่อยู่ข้างหลังนี่ โอ้ย
มาแล้วเรียนเชิญเลยครับ
โอ้ย
วอเทค
ทำบุญมาด้วยอะไรวะ
30ครับ พี่น้อยบางบอนครับ
พี่น้อยบางบอนกลับไปยังครับมา
ครับเรียนเชิญเลยครับอยู่ไหมครับ
พี่น้อยบางบอนได้ยินไหมครับพี่น้อยบางบอน
ไอ้บางบอน1เดี๋ยวถึง3แสดงว่าไม่มา อยู่ไหมครับ
อ่ะข้ามไป
พี่น้อยบางบอนอยู่ไหมครับพี่น้อยบางบอน2มาอย่างครับมาแล้วยกมือขึ้นหน่อยครับ
เข้ามาแหละแต่ไม่รู้ไปไหนอาจจะกลับไปแล้วไม่เป็นไรข้ามไปเลยครับมันยังมีอีกหลายรางวัล
โอเคครับ
ข้ามไปเลยถือว่าเอาตามกติกาข้ามไปเลยใส่กระเป๋าทิ้งไปเลยนะครับ
นี่ข้าม ครับ78ครับ อันนี้อะไรลูกอะไร
ลูกฟิล์มนะครับลูกฟิล์ม78ลูกฟิล์ม
ลูกฟิล์มครับ78อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมครับเดี๋ยวขอรอบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ประกวดกันแล้ว
อยู่ไหมครับ อยู่ครับอยู่เรียนเชิญเลยครับฟิล์มเชิญครับสีกาญจนาอยู่ไหมครับ 12 สีกาญจนา
นี่ครับก็บรรยากาศนะครับ ของการประกวดหนังกลางแปลงนะครับบรรยากาศ
อยู่ไหมครับ สีกาญจนาอยู่ไหมเอ่ย
เดี๋ยว
ภาพยนตร์
ให้เยโทนะเป็นตัวแทนมอบ
เอ้าเรียนโทษขึ้นมาก่อน หลับไปแล้ว
หนังเรื่องอื่นเข้ามาเยอะ ก็เลยไม่ได้ซื้อเขาแต่ตอนที่คุยกันเนี่ย ก็คือคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจะให้ดอนนี่เยนเซ็นให้อันนี้มีราคานะครับถ้าไปปล่อยในตลาดมืดจะมีราคาเลยคนที่เขาเล่นหนัง เพราะว่าเป็นลายเซ็นของดอนนี่เยนใครได้ไปนี่ถือว่าโชคดีมากใครได้ อ่ะโอเคตามนั้นถ่ายรูปหน่อย
เก๋เก๋อินเตอร์ครับ ให้เจ๊รับแทนไปก่อนวันนี้
นะครับ
นะครับ
แล้วก็ ครับแล้วก็ใครได้ลิขสิทธิ์หนังนะนี่อยู่นี่ไงนิว มีไหมมีป้ายคำว่าลิขสิทธิ์หนังปะ อ๋อไม่เป็นไรพี่หนุ่มรู้กันนะครับพี่หนุ่มได้ลิขสิทธิ์หนังเมื่อกี้ว่าจะให้เฮียโทมอบก็ไม่ได้ทำป้ายมาไม่เป็นไรรู้กันนะครับรู้กัน ถ่ายเป็นหลักฐานเฮียโทถ่ายเป็นหลักฐาน เวลาหักตังค์จะได้หักเฮียโท โอเค
โอเคครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะได้เริ่มอย่างอื่นต่ออ่ะใครที่ได้เอฟสัน
เริ่มเลยครับ เอฟสันครับ
อันนี้ SV SV มา อ่ะเอาให้คุณลุงลูกครับ แล้วก็
SV ครับ
เอฟสัน เอฟสัน เอฟสันได้เก้าอี้แคมปิ้งครับอันนี้คืน
ได้เก้าอี้ครับ
SV SV ครับ เดี๋ยว อันนี้ให้ผมฟรีมา เอฟสันพี่บรลบมา SV ไปตรงนู้นเลย ประกวด ขอให้ทุกท่านนะครับ
มา
ตั้งใจฟังนะครับ หน่วยภาพยนตร์นะครับ หน่วยฉาย ช่วงนี้จะเป็นการประกวด นะครับ ประกวด นะครับ ขอเรียนถึงกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ท่านได้เข้ามาบีฟต่างๆนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการประกวด ในเรื่องของเสียงนะครับ พี่คำลดพี่จำหลัดมองรออยู่แล้ว นะครับ เราอย่างนี้นะครับ เราจะเริ่ม